สีแดง
ครับได้ครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่คำว่าอุตสาหกรรมกีฬานั้นปรากฏขึ้นมาในประเทศไทยอย่างเป็นอย่างเป็นทางการ โดยที่ภาครัฐและเอกชนได้มีโอกาสมาร่วมกัน คิดหารือในหนทางที่จะเป็นไปนะครับ ก็จริงๆก็ไม่มีคนแต่ละคนแต่ละกลุ่มดูเหมือนจะคล้ายๆกับต่างคนต่างพูดนะครับ แต่จริงๆแล้วมันมีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกันนะครับว่า ไอ้เรื่องของกีฬาเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยห้าสิบปีแรกของประเทศไทยคือเรื่องของกีฬาเพื่อนันทนาการ ห้าสิบ ปีที่สองเป็นช่วงระยะเวลาของการพัฒนากีฬาเพื่อความเป็นเลิศ ช่วง ห้าสิบ ปีที่สามของปัจจุบันนี้นะครับ สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงของกีฬา กีฬา กีฬาอาชีพนะครับ ยุคของกีฬาอาชีพ และจากนี้ไปตรงนี้เนี่ยคำว่าอุตสาหกรรมกีฬากำลังจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะครับ เพราะเป็นยุคของอุตสาหกรรม เพราะว่าเรามองกีฬาเพื่อความเป็นเลิศอย่างเดียวไม่ได้ กีฬาเพื่อความเป็นเลิศเพื่อสังคมเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อสุขภาพ เพื่อสร้างคนสร้างสังคมนะครับ แต่ว่าในขณะนี้หลายๆประเทศใช้กีฬานั้นเป็นเครื่องมือทางเชิงเศรษฐกิจ และเป็นการสร้างภาพพจน์ ซี เอส อาร์ ของประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นของผมเนี่ยถ้าถ้าดูแล้วแผนหกแผนเนี่ย หกยุทธศาสตร์มีความเกี่ยวข้องกันก็คือพื้นฐานมวลชนความเป็นเลิศอาชีพ ควรจะต้องต่อยอดซึ่งกันและกันนะครับ เพราะฉะนั้นที่ผมจะพูดตรงนี้เป็นเรื่องของกีฬาอาชีพ ซึ่งเป็นจุดสุดยอดและเป็นตัวที่จะมาขับเคลื่อนวงการกีฬาให้ขยายโตขึ้นในอนาคต เพราะฉะนั้นตรงนี้ในเชิงเศรษฐกิจเรื่องของกีฬาอาชีพตรงนี้เนี่ยเป็นนอกจากที่เราเห็นฟุตบอลวอลเลย์บอลเนี่ยนะครับยังมีอย่างอื่น Sport Tourism ก็เป็นอาชีพส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งควรจะต้องเอ่อให้การดูแลเอาใจใส่ ผมขออนุญาตเข้ามาในส่วนของที่ผมสัมมนาเช้านี้นะครับ เช้านี้ก็มีผู้แทนมาจากฟุตบอลนะครับ กีฬาฟุตบอล กีฬาวอลเลย์บอล กอล์ฟ มวยไทย แข่งรถ และฟันดาบนะครับ มีอยู่ นอกจากนั้นเรามีผู้แทนจากทางด้านสื่อมวลชนนะครับ บริษัท บี ซี Tero นะครับ มีจาก Search and Enter เอ่อ บริษัทที่เกี่ยวข้องกับทำรายการทีวีนะ Search Enterprise ถ้าผิดขออภัยนะครับ จาก โรงโรงพยาบาลวิชัยเวชนะครับ แล้วก็จาก ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ สังเกตว่าเราไม่ได้มองกีฬาในส่วนใดส่วนหนึ่ง องค์ประกอบของกีฬาอาชีพนั้นต้องประกอบด้วยทีมสโมสร ลีก แข่งขัน ผู้ชม ผู้สื่อข่าว สื่อมวลชนนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ รวมกันแล้วถึงจะทำให้เกิดวงการฟุตบอลหรือกีฬาอาชีพขึ้นมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นการสัมมนาครั้งนี้จึงรวบรวมบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสาขาต่างๆเข้ามานะครับ ประเด็นที่เราได้ถกกันนะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องของ ในในยุคเริ่มต้นของกีฬาอาชีพนั้น สโมสรกีฬาอาชีพไม่สามารถ ที่จะยืนหยัด กับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะยิ่งฟุตบอล วอลเลย์บอลทีมหนึ่งใช้เงินประมาณ ห้าถึงสิบ ล้านบาทนะครับ อาจจะไปถึง ยี่สิบ ล้านบาท แต่ทีมฟุตบอลขณะนี้ใช้กัน สองร้อยถึงสามร้อย ล้าน มีการลงทุนสนามกีฬานับพันล้านนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่คนที่ไม่ได้รับรางวัล หาสปอนเซอร์ก็ยากนะครับ แล้วยังไม่ได้รางวัลอีก เพราะฉะนั้น ทีมบ๊วยๆนี่ก็จะเจ๊งกันไปนะครับ จะต้องพับเก็บหรือไม่ก็ต้องมีการขายสโมสรต่อหรือให้คนอื่นดำเนินสิทธิต่อครับ ก็เป็นภารกิจ ถ้าเรามองเขาในแง่ของเป็นผู้ประกอบธุรกิจนะครับ เราก็อาจจะต้องมองถึงเรื่องการสนับสนุนโดยใช้ บี โอ ไอ เอส เอ็ม อี Concept ที่เราทำกับ โอ ท็อป เนี่ยนะครับ มาช่วยเสริมในการที่จะ ให้เขาสามารถบริหารได้อย่างมืออาชีพ แล้วก็สามารถอยู่ได้ ความสำคัญของวงการกีฬาเนี่ยนะครับ นอกจากเชิงเศรษฐกิจแล้วเนี่ยมันมีความสำคัญ ที่จะทำสร้างความสุข แล้วก็สร้างสุขภาพ แล้วก็สร้างคนให้เป็นคน ถ้าเราทำกีฬาให้ถูกนะครับ เพราะฉะนั้นในในสโมสรฟุตบอลเนี่ยเขาก็เสนออย่างเงี้ยนะครับว่า ในกรณีของของกกทเนี่ยนะครับ ที่ทำงานตรงนี้อาจจะมีความไม่ชัดเจนในการ อันนี้เบิกได้ อันนี้เบิกไม่ได้ หรืออันนี้ เอ่อเรื่องเงินจะช่วยเหลืออะไรเท่าไหร่ ทางสโมสรกีฬาก็อยากจะขอความชัดเจนในแง่ตรงนี้ ตรงนี้อาจจะเป็นประเด็นนิดนึงทางด้านของแอดมินนะครับ แต่เป็นเรื่องที่สามารถปรับแก้ไขได้ในระดับผู้ปฏิบัติงานนะครับ การผู้สนับสนุนกีฬาหักภาษีได้ เนื่องจากเอกชนเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าผู้สนับสนุนกีฬาตรงนี้ สปอนเซอร์สามารถหักภาษีได้ ก็จะช่วยทำให้ เอกชน ภาคเอกชนหันมาสนับสนุนกีฬาตรงนี้มากขึ้นนะครับ ในความเห็นของทีม นอกจากนั้นก็อยากจะให้ภาครัฐช่วยหาแรงกระตุ้น เพื่อที่จะแรงจูงใจให้เอกชนมาสนับสนุนกีฬา ในนี่เป็นเป็นคร่าวๆนะครับ ในประเภทวอลเลย์บอลก็กลับมาในประเด็นของกกทเช่นกันนะครับ ว่าวิธีการเบิกนั้นไม่ชัดเจนทำให้เกิดการเบิกล่าช้า แล้วทำมาแล้วใช้ไม่ได้เบิกไม่ได้อะไรต่างๆนะครับ แต่แล้วก็ ต่อไปก็เป็น เรื่องของการสนับสนุนสปอนเซอร์เช่นกันนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันรัฐส่งเสริมทีวีตรงนี้เนี่ย อยากจะให้ภาครัฐช่วยดำเนินการประชาสัมพันธ์พวกกีฬาอาชีพในวงกว้างขึ้นกว่าปัจจุบัน ตอนนี้ที่ทำอยู่เนี่ยลิขสิทธิ์หรืออะไรต่างๆ อาจจะเข้าไปอยู่ในวงแคบ เขาก็เลยอยากจะให้ขยายวงการประชาสัมพันธ์ของกีฬาอาชีพ ซึ่งลงทุนไปเป็นเม็ดเงินจำนวนมากแล้วนะครับ แต่ว่า มีคนดูเพียงไม่กี่คนในในที่ทางบ้านผ่านสื่อนะครับ ในแง่ของกอล์ฟนะครับ ได้พูดบอกว่ายกตัวอย่างกรณีของเกาหลีว่าขณะนี้เกาหลีได้ใช้กีฬากอล์ฟที่จะเอาเอาชนะอเมริกาอย่างอื่นสู้ไม่ได้ ก็เอากอล์ฟชนะโดยการที่ ให้งบประมาณในการสร้างเยาวชน แล้วก็ให้เยาวชนนั้นไปฝังตัวอยู่ในประเทศต่างๆ เพื่อฝึกกอล์ฟ เข้าไปสู่ระดับโลกตรงนี้นะครับ ซึ่งเกาหลีทำได้สำเร็จ แล้วขณะเดียวกันก็ได้เงินรางวัลมากมาย ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยถ้ามองในกรณีประเทศไทยเนี่ยก็คือลักษณะของการที่พัฒนาเยาวชนนั้น พ่อแม่ต้องสิ้นเนื้อประดาตัวเพื่อที่จะส่งลูกไปเล่นกีฬาในต่างประเทศ เพราะฉะนั้นควรจะมีกองทุนไหมครับ ที่จะมาสนับสนุนหรือจะมาให้กู้ยืมทำเป็นระบบ เพราะการพัฒนาเยาวชนต้องใช้เวลา ไม่ต่ำกว่าสิบปีใช่ไหมครับ ช่วงนี้จะต้องใช้เงิน แต่อาจจะได้เงินด้วยเพราะฉะนั้นคุณกู้ไปก่อนยืมไปก่อน อันนี้ช่วย อันนี้ร่วมลงทุน อันนี้เป็น ให้กู้ นะครับ แบ่งแบ่งออกเป็นสามส่วน แล้ว payback period เมื่อไหร่ อันนี้คุยกัน เพราะฉะนั้นคนที่บริหารกีฬาในยุคต่อไป จะต้องเข้าใจเรื่องของการเงิน แล้วก็ระบบการเงินนะครับ แล้วเงินนี้จะเอาจากไหนครับ ก็อาจจะเป็นบริษัทร่วมลงทุนระหว่างรัฐเอกชน ในการมาดำเนินการสิ่งเหล่านี้นะครับ เพื่อให้เกิดการกู้ยืม และช่วงแรกนี้สนับสนุน ช่วงนี้ให้กู้ยืม ช่วงนี้ลงทุนด้วยกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณได้รางวัลมา คุณจะคืนให้เมื่อไหร่ อย่างนี้นะครับ เป็นแนวความคิดลักษณะนี้ ครับ ต่อไปก็คงจะเป็นเรื่องของ เอ่อ ผมก็คงจะสรุปไปแล้ว เพราะว่า ผู้ปกครองเป็นมีมีปัญหาเรื่องของการทุนหมดอะไรเงี้ย ผมเล่าไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ในส่วนของมวยนะครับ ก็ฝากมาเพราะว่ามวยนี้ก็น่าเห็นใจ เพราะว่าส่วนใหญ่นี้ก็เป็นลูก ในในระดับชาวบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อได้รางวัลเงินเป็นล้านมาบางทีบริหารจัดการเงินไม่เป็น เสร็จแล้วไม่กี่ปีก็กลับมาหมดเงินหมดนะครับ แล้วบางคนรู้จักไปเล่นหนังก็มี แต่ถ้าไม่มีอาชีพอื่นมาเสริม เราก็ต้องการความช่วยเหลือจากภาครัฐนะครับ ว่าจะมาสอนอาชีพสอนการบริหารจัดการเงิน วางแผนการเงินสำหรับตลอดชีวิตได้ยังไง อันนี้ก็อาจจะต้องมีการจัดหลักสูตร ซึ่งมามาช่วยสนับสนุนให้นักกีฬานั้นได้ดำรงชีวิตที่มีเกียรติไปตลอดชีวิตนะครับ แล้วก็เป็นสร้างคุณค่า ก็บอกไม่จะได้ไม่เป็นหมาไล่เนื้อ นะครับ ในในกรณีของรถแข่งนะครับ รถแข่งได้บอกว่า อยากจะให้เนื่องจากนำเข้าส่งออกเนี่ยม้าก็ดี รถแข่งก็ดี มูลค่าสูงใช่ไหมครับ อาจจะต้อง เรื่องของการอำนวยความสะดวกในการนำเข้าส่งออกเพื่อการแข่งขันนะครับ แล้วก็ ก็กกทอีกเช่นกันก็ขอเงินอุดหนุนเนี่ยควรจะต้องชัดเจนนะครับ อะไรได้อะไรไม่ได้ควรจะต้องบอกก่อน ไม่ใช่รอทำมาแล้ว แล้วค่อยมาบอกว่าไม่ได้ทีหลังหรือว่าเงินล่าช้าตรงนี้ครับ ครับ มีเกี่ยวกับประเด็นที่น่าน่าสนใจอีกประเด็นก็คือมีหลายหลายหลายกีฬานะครับที่พูดเหมือนกันก็คือบอกอยากจะให้ประเทศเนี่ยทางภาครัฐช่วยสตาร์ทอัพในการทำกิจกรรมที่สำคัญในระดับประเทศหรือในระดับ international ตรงนี้เนี่ยเพราะว่าบางทีกำลังของภาคเอกชนมีความสามารถแต่กำลังเงินไม่ถึงบางทีช่วยการันตีเขาหรือไปช่วยอะไรนะเพราะฉะนั้นในระบบตรงนี้นี่ประเทศที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเรื่อง Sport Tourism เนี่ยก็มีศูนย์ Sport Tourism ซึ่งนำเอาภาครัฐและเอกชนมานั่งประชุมประชุมเป็นบอร์ดคณะกรรมการ นะครับแล้ว รับตั้งแต่การทำ bidding จนกระทั่งถึงการเตรียมโรงแรมเตรียมการท่องเที่ยวเตรียมอะไรต่างแพ็กเกจของ โอท็อป เรื่องของอุตสาหกรรมเรื่องของอะไรต่างผนวกในหลายประเทศใช้กีฬาเป็นตัวประชาสัมพันธ์ประเทศเพื่อดึงคนเข้ามาแล้วก็ขายสินค้าขายบริการขายอื่นพ่วงเข้าไปด้วยครับอันนี้ก็เป็นหน้าเป็นคอนเซ็ปต์เหมือนคล้ายๆกับเกาหลีทำกับพวกเอ่อ cultural goods ต่างๆนะครับที่เขาใช้ทางด้านสินค้าเชิงและบริการเชิงวัฒนธรรมนะครับ เพราะฉะนั้นในในส่วนตรงนี้ก็คือผมคิดว่าการกีฬาเนี่ยโดยเฉพาะยุคของกีฬาอาชีพนั้นจะต้องตอบโจทย์ของ บี โอ ไอ เอส เอ็ม อี ที่เราทำกับ โอ ท็อป เพราะฉะนั้นเราควรน่าจะมีไหมครับ คณะกรรมการ Sport บี โอ ไอ นะครับที่จะมานั่งคุยกันมาแก้ปัญหาในเชิงลึกทางด้านของการเงินอย่างเป็นระบบนะครับ เออ ครับเพราะฉะนั้นผมสรุปนะครับสรุปผมสรุปอีกทีว่าเราจะต้องทำงานเป็นระบบมากขึ้นนะครับการการมหาวิทยาลัยกีเอ่อมหาวิทยาลัยกีฬาต้องตอบโจทย์เรื่องการจัดการและเรื่องเชิงเศรษฐกิจเรื่องของเอ่อธุรกิจการกีฬาด้วยแล้วจะต้องรวมไปถึงศึกษาเกี่ยวเรื่อง บี โอ ไอ ของกีฬาเนี่ยนะครับอันที่สอง เอ่อการขยายพื้นฐานกีฬาของประเทศเนี่ยครับต้องขยายที่โรงเรียนครับต้องสร้างเด็กที่เราอยู่เนี่ยให้มีสุขภาพวิถีชีวิตทางกีฬาและสร้างสุขภาพความแข็งแรงลดค่ายาแล้วขณะเดียวกันก็ ทำเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมจากการเคารพกติกากฎและกติกาสอนต้องยึดมั่นสิ่งเหล่านี้ครับสามารถสร้างคนได้นะครับแล้วก็ หนึ่งการแก้ปัญหาเชิงระบบนะครับสองด้วยการจัดการอย่างมืออาชีพนะครับสามเรื่องของต้องเข้าใจในระบบธุรกิจนะครับเรื่อง finance เรื่อง เอช อาร์ เรื่องของการตลาดเรื่องของอะไรต่าง คนกีฬาต้องเริ่มเข้าใจสิ่งเหล่านี้นะครับแล้วก็ปลดล็อกกฎหมายที่ อบต.ต่างๆที่สนับสนุนกีฬาอาชีพเสร็จแล้ว ถูกสตง.ตรวจสอบเรียกเงินคืนอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งกทม.จะสนับสนุนกีฬาอาชีพก็ยังทำไม่ค่อยได้เต็มตัวนะครับควรจะต้องมีคณะกรรมการมาแก้ปลดล็อกตรงนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ การใช้กีฬาแล้วก็อันสุดท้ายคือเราต้องใช้กีฬาในการนำพา ประเทศนะครับเพราะว่าดีกว่าให้คนไปลงทุนผับเบียร์ เหล้าบาร์เยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่คนลงทุนทางด้านกีฬาเนี่ยมีมีอยู่จำนวนแค่นิดเดียวเพราะฉะนั้นควรจะรับการส่งเสริมครับขอบคุณครับ
ก็ผมก็ไม่อยากจะสรุปของสรุปอีกนะก็เดี๋ยวจะต้องไปสรุปครั้งสุดท้ายอีกขอเชิญกลุ่มที่สามเลยครับ ก็ขอความกรุณาด้วยความเกรงใจนะพยายามกระทัดรัดสั้นๆเลยนะเพราะเวลาจะไม่เหลือ
ครับขอบคุณครับท่าน ผมดรอิสดีนะครับจาก คณะวิทยาศาสตร์การกีฬามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับแล้วก็สมาคมการจัดการกีฬาแห่งประเทศไทย นะครับกลุ่มที่สามก็จะ เป็นกลุ่มของผู้ที่ประกอบธุรกิจประเภทการจัดการแข่งขันกีฬา นะครับแล้วก็การท่องเที่ยวเชิงกีฬาและนันทนาการ นะครับซึ่งมีผู้เข้าร่วมสัมมนานะครับจากหลาย